สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ที่วันนี้ผมได้คัดข่าวเด่นประเด็นดังมาแบบเน้นๆ ห้า ข่าวให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ กับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องใหญ่ที่สุดประจำวันกันก่อนเลย กับประเด็นเรื่องราวของธิอาโก้ อัลคันทาร่า มิดฟิลด์ป้ายแดงของเรา เพื่อนๆหลายท่านคงสงสัยกันว่าในเกมซูเปอร์บิ๊กแมตช์ระหว่างลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลทำไมมันถึงไม่มีชื่อของดาวเตะวัย ยี่สิบเก้า ปี ทั้งที่ก่อนหน้านี้ตัวเยอร์เก้นคล็อปเองก็ออกมาเปรยด้วยซ้ำว่าจะให้เขาลงสนามเป็นตัวจริงในเกมนัดนี้ ขณะเดียวกันเมื่อวันศุกร์ที่แล้วก็ยังมีการปล่อยทั้งภาพนิ่งและวิดีโอขณะที่เจ้าตัวลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมที่เหลือทั้งหมดออกมาให้แฟนบอลได้ชื่นชมกันอีกด้วย อย่างไรก็ตามในวันเสาร์และวันอาทิตย์เขากลับหายหน้าไปอย่างปริศนา ซึ่งตามข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้ก็เชื่อว่าเขาอาจได้รับบาดเจ็บระหว่างการฝึกซ้อมหรือไม่อย่างไร ทว่าล่าสุดก็มีความกระจ่างชัดในเรื่องนี้ออกมาแล้ว เมื่อสโมสรประกาศผ่านหน้าเว็บไซต์อย่างเป็นทางการแล้วว่า ธิอาโก้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้ต้องแยกตัวออกมาจากเพื่อนร่วมทีมที่เหลือ แม้กระนั้นสโมสรก็เปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมไปอีกด้วยว่าธิอาโก้มีอาการเพียงเล็กน้อยเท่านั้น โดยยังคงมีสุขภาพที่ดีอยู่ และอาการก็ดีขึ้นมาตามลำดับ ขณะเดียวกันคุณหมอจิมโมซอน แพทย์ประจำทีมชุดใหญ่ของสโมสรก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับประเด็นในเรื่องนี้เอาไว้ด้วย มันเป็นตัวเลือกของนักเตะแต่ละคนว่าพวกเขาจะเปิดเผยต่อสาธารณะหรือไม่เกี่ยวกับผลตรวจของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า คุณหมอโมซอนกล่าว เราได้ทำตามแนวทางที่วางเอาไว้ทุกตัวอักษร และธิอาโก้ก็โอเคดี ในตอนนี้เขาถูกแยกตัวออกมาตามแนวทางปฏิบัติ และหวังว่าเขาจะได้กลับมาอยู่กับเราในเร็ววันนี้ ด้านตัวธิอาโก้เองก็ได้ทวีตข้อความผ่านทาง Twitter ส่วนตัวของเขาด้วยแคปชั่นสั้นๆว่าเวลารักษาตัวพร้อมอีโมจิรูปเบ่งกล้าม หากเพื่อนๆจำกันได้ในรายงานข่าวเมื่อวานนี้ผมก็ได้หยิบยกคำให้สัมภาษณ์ของเยอร์เก้นคล็อปมาเล่าสู่กันฟังไปแล้วว่ากรอบเวลาที่ธิอาโก้จะกลับมาพร้อมลงสนามในอีกครั้งนั้นจะเป็นช่วงหลังพักเบรกทีมชาติตอนกลางเดือนตุลาคม ซึ่งจะทำให้เขาพลาดเกมคาราบาวคัพกับอาร์เซนอลและเกมพรีเมียร์ลีกกับแอสตันวิลล่าแต่จะกลับมาทันเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์กับเอเวอร์ตัน สำหรับข่าวที่สองของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูความคิดเห็นของแกรี่ เนวิลอดีตกัปตันทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กลับลำสามร้อยหกสิบองศาหลังก่อนหน้านี้เคยปรามาสความสามารถในการป้องกันแชมป์ของทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์แต่ล่าสุดก็ออกมายอมรับแล้วว่าลิเวอร์พูลคือเต็งแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ เมื่อตอนก่อนเริ่มต้นฤดูกาลผมเลือกแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนที่ถูกถามว่าทีมใดจะได้แชมป์ในฤดูกาลนี้ผมคิดว่าพวกเขาขยับมากกว่าในตลาดซื้อขายนักเตะแต่จากสถานการณ์ในตอนนี้เมื่อผ่านไปสามเกมผมได้เปลี่ยนใจแล้วเนวิลกล่าว มันไม่ใช่เพราะเกมเมื่อวันอาทิตย์ผมได้ดูเกมที่เลสเตอร์บุกไปถล่มซิตี้ห้าประตูต่อสองถึงถิ่นเอติฮัดสเตเดียมแต่ผมเองก็ตามดูลิเวอร์พูลมาตั้งแต่เกมแรกที่เจอกับลีดส์ซึ่งทุกคนก็เห็นตรงกันว่าพวกเขาไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดในเกมนัดนั้น เกมนั้นมันบ้ามากหากคุณได้ผลการแข่งขันในเกมที่ไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดนั่นพิสูจน์บางอย่างได้เลยนะ พวกเขายังเซ็นสัญญานักเตะที่ยอดเยี่ยมเข้ามาอีกสองคนหลังจากเกมนั้นและจากนั้นก็ไปเยือนเชลซีและคว้าชัยชนะกลับออกมาได้พวกเขาต้องมาเจอกับอาร์เซนอลในบ้านอีกซึ่งเป็นอีกทีมที่อยู่ใกล้หัวตารางมากๆแต่ก็ปิดจ็อบได้อีกครั้ง ทั้งนี้เนวิลยังได้แสดงความคิดเห็นต่อไปอีกว่าระดับการเล่นของลิเวอร์พูลณเวลานี้เหนือชั้นกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ปกวาเดียโอลาไปเรียบร้อยแล้ว เรารู้ว่าเป๊ปกวาเดียโอลาไม่ได้มีทีมอย่างที่เขาต้องการในสนามเขาอยากได้ปากกาหลังตัวกลางคนใหม่เข้ามาอีกคนแต่เมื่อผมได้ดูฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลที่เจอกับอาร์เซนอลแล้วนำไปเปรียบเทียบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วมันคือคนละระดับกันเลยนั่นคือสิ่งที่เป๊ปกวาเดียโอลาจะต้องตระหนักให้ดี เนวิลปิดท้ายด้วยการแสดงความคิดเห็นว่าการเซ็นสัญญานักเตะใหม่เข้ามาเพิ่มเติมสองคนในช่วงเวลาห่างกันเพียง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของลิเวอร์พูลกับติอาโก้และดิโอโกโชตากลายมาเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้พวกเขาไล่ล่าความสำเร็จต่อเนื่องยิ่งขึ้นไป การเซ็นสัญญากับติอาโก้ อัลคันทาร่าและดิโอโกโชตาเป็นการดำเนินการครั้งใหญ่เพราะมันเป็นการส่งสัญญาณถึงความมุ่งมั่นเนวิลกล่าวต่อ พวกเขาเสริมความแข็งแกร่งให้กับแผงมิดฟิลด์ด้วยคนที่เข้ามาเล่นได้คุมเกมได้และทำสิ่งที่แตกต่างจากนักเตะที่พวกเขามีอยู่ในทีมอยู่แล้วขณะเดียวกันโชต้าก็เข้ามาเสริมแนวรุกคอยเป็น backup ที่ยอดเยี่ยมให้กับสามประสานแดนหน้ามันเป็นการเซ็นสัญญาที่ชาญฉลาดอย่างมาก นี่คือทีมระดับท็อปอย่างแท้จริงและเราก็เห็นได้จากความสำเร็จของพวกเขาในช่วงสองปีที่ผ่านมาแต่มันดูเหมือนว่าพวกเขาจะทำมันได้สำเร็จอีกครั้งนะ ไหนๆก็ดูข่าวเกี่ยวกับเนวิลกันไปแล้วข่าวที่สามของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งบทสัมภาษณ์ของเขาต่อเนื่องกันไปเลยแต่ครั้งนี้เกี่ยวกับการเล่นของโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ที่เขามองว่าเห็นแก่ตัวมากเกินไป ในเกมเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาทีมของเราเอาชนะอาร์เซนอลสามประตูต่อหนึ่งแต่มันมีอยู่จังหวะหนึ่งที่ซาลาห์ไปแย่งโอกาสทำประตูของโชตาจนสุดท้ายทีมก็พลาดโอกาสทองและนั่นก็คือจุดที่เนวิลนำมาวิพากษ์วิจารณ์ มันเป็นการเล่นที่เห็นแก่ตัวของเขานะ เขาอาจจะคิดว่าโชต้ายังไม่ได้บอลเลยไปเอาบอลมาเล่นเอง ทั้งๆที่มันเป็นบอลของโชต้า เนวิลกล่าว ความอยากได้เป็นหนึ่งในจุดแข็งของเขา แต่เขาควรจะปล่อยให้กับเพื่อนร่วมทีมบ้าง เขาต้องไม่เข้าไปเล่นในจังหวะแบบนั้น โชต้าคงจะทำประตูได้แล้ว หากซาร่าไม่เข้ามา คุณจะไปทำแบบนั้นไม่ได้ ในฐานะนักเตะ คุณต้องรู้ว่ามันดูไม่ดีเอาเสียเลย อันที่จริงแล้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เนวิลออกมาวิจารณ์ซาร่าถึงประเด็นนี้ เพราะหลังเกมที่เอาชนะลีดส์ในนัดเปิดฤดูกาล เขาก็เคยแสดงความคิดเห็นเอาไว้แล้วครั้งหนึ่ง ผมคิดว่ามันมีความแตกต่างกันระหว่างแนวความคิดของซาร่ากับมาเน่ มาเน่เป็นที่ชื่นชอบมากกว่า ผมคิดว่าเพื่อนร่วมทีมรักเขา เพราะเขาทุ่มเททุกอย่างเพื่อทีมและไม่เห็นแก่ตัว ทว่าเมื่อคุณหันมาดูซาร่า บางครั้งเขาก็ไม่จ่ายให้กับเพื่อนร่วมทีม เขาเห็นแก่ตัวมากกว่า และบางทีก็ทำให้เป็นที่รักของเพื่อนร่วมทีมและแฟนบอลน้อยกว่าเพราะเรื่องนั้น แต่เมื่อมองมาจากภายนอก ผมคิดว่าเขาเป็นนักฆ่าอย่างแท้จริงในสนาม เขาทำให้ผมนึกถึงโรนัลโดและลูนี่ในช่วงกลางยุค สองพัน มาเน่และซาร่าก็เป็นแบบนั้น ผมคิดว่าซาร่าจะลงเอยด้วยการเหนือกว่ามาเน่ ไม่ใช่เพราะว่ามาเน่เป็นนักเตะที่ไม่เก่งนะ ก็เหมือนอย่างรูนี่ที่เป็นนักเตะที่สุดยอด ทว่ามันมีเหตุผลที่ทำให้นักเตะเหล่านี้แตกต่างกัน พวกเขากลับบ้านดึกและตั้งมั่นอยู่ในโลกของพวกเขาว่าจะเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกให้ได้ ในอีกด้านหนึ่ง นักเตะอย่างรูนี่หรือมาเน่ พวกเขารู้สึกว่าต้องทำให้ทีมชนะ พวกเขาคิดว่าต้องสู้เต็มที่เพื่อเพื่อนร่วมทีม และซาร่าไม่ได้เป็นแบบนั้น หลังจากฟังความคิดเห็นของอดีตนักเตะจากทีมอื่นกันไปหลายข่าวแล้ว ข่าวที่สี่ของวันนี้ ผมเลยอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูบทสัมภาษณ์ของอดีตนักเตะเก่าของเรา อย่างแดนนี่เมอร์ฟี่ ที่ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับพอล ป็อกบา มิดฟิลด์เฟรนช์แมนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เชื่อมโยงมาถึงทีมของเรากันบ้าง ป็อกบาเคยเป็นอดีตนักเตะค่าตัวแพงที่สุดในโลก ตอนย้ายจากยูเวนตุสกลับมาอยู่กับยูไนเต็ดด้วยสนนราคา แปดสิบเก้า ล้านปอนด์ ย้อนกลับไปเมื่อซัมเมอร์ในปี สองพันสิบหก ทว่าหลังกลับมาอยู่โอลด์แทรฟฟอร์ด เขาก็มีฟอร์มการเล่นที่ขึ้นขึ้นลงลง และไม่คงเส้นคงวา ขณะเดียวกันก็มีปัญหาเรื่องความฟิตเข้ามาเป็นอีกปัจจัยสำคัญ ทั้งนี้เมอร์ฟี่ก็เชื่อว่าการเล่นที่ไม่ขยันของป็อกบาเป็นตัวฉุดรั้งเขาเอาไว้ และนั่นก็ทำให้เขาเชื่อว่านักเตะรายนี้ไม่ดีพอจะมาอยู่ในแผงมิดฟิลด์ของเยอร์เกนคล็อป อันที่จริงแล้วป็อกบามีทุกอย่างพร้อม เขาเล่นเกมรับได้ดีกว่าที่เขาทำอยู่ด้วยซ้ำ เมอร์ฟี่กล่าว ทว่าเขาไม่ได้ทำแบบนั้นด้วยเหตุผลบางอย่าง และนั่นก็อาจจะเป็นผลมาจากการที่เขาไม่ยอมเล่นเกมรับ ผมคิดว่าป็อกบาเข้ามาอยู่ในแผงมิดฟิลด์ของคล็อปไม่ได้เลยด้วยซ้ำ เขาอาจจะทำได้นะ หากเขามีความขยันมากกว่านี้ แต่ผมไม่คิดว่าคล็อปจะชอบใจกับมิดฟิลด์ที่เล่นเกมรับได้ไม่ดีแบบนั้น เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ ห้า ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้กับเรื่องราวของรีอาน บริวสเตอร์หัวหอกอนาคตไกลของลิเวอร์พูลที่คาราคาซังมานานว่าสรุปแล้วเจ้าตัวจะย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์หรือไม่อย่างไร ในตอนนี้มันมีอย่างน้อยถึง สิบ สโมสรที่ติดต่อทาบทามนักเตะเข้ามาอยู่ แต่มีเพียง สอง สโมสรที่โดดเด่นขึ้นมากว่าเขาเพื่อน ได้แก่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดและคริสตัลพาเลซ อย่างไรก็ตามในตอนนี้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดคือทีมเต็งที่จะได้ลายเซ็นของเขาไปครอบครอง เมื่อล่าสุดลิเวอร์พูลได้อนุญาตให้พวกเขาเข้าเจรจาเงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะได้แล้ว ทว่าในเรื่องของค่าตัวนั้นทั้งสองสโมสรยังตกลงกันไม่ได้ และกำลังเดินหน้าการเจรจาต่อไป โดยข้อเสนอล่าสุดของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดอยู่ที่ สิบเจ็ด ล้านปอนด์และเต็มใจใส่เงื่อนไขซื้อตัวกลับแอนฟิลด์เอาไว้ในอนาคตด้วยทว่าทางฝั่งลิเวอร์พูลประเมินมูลค่าของดาวเตะไว้ ยี่สิบ ปี เอาไว้ในเบื้องต้นที่ ยี่สิบ ล้านปอนด์และต้องการแนบเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมตามผลงานของนักเตะในอนาคตอีกด้วย ทั้งนี้บริวสเตอร์ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ ระหว่างการถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับสวอนซีซิตี้เมื่อฤดูกาลที่แล้ว โดยยิงไป สิบเอ็ด ประตูจากการลงสนาม ยี่สิบสอง นัดในศึกแชมเปี้ยนชิพ แต่เจ้าตัวก็อยากลงสนามอย่างสม่ำเสมอ เพื่อต่อยอดพัฒนาการของตัวเอง ทว่าสโมสรก็มองว่าเขายังไม่พร้อมที่จะได้รับโอกาสเช่นนั้นที่แอนฟิลด์และไม่อยากปล่อยยืมตัวนักเตะเพราะคิดว่าการขายขาดจะทำให้เขามีพัฒนาการอย่างเหมาะสม พร้อมเงื่อนไขดึงตัวกลับได้ในอนาคต แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ